มื้อนี้ได้ปลาดุกน้อยกับปลาคอน้อยมาเด้อพี่น้อง
เอาอย่างละเก้าหลัง
มาหาหกตัวนี่แหละเดี๋ยวไปใส่ลอบกบอีก มื้อนี้
มันเศร้ามันจะขาย
น่าจะได้อยู่ห้าหกหลังนี่แหละ
เอาอย่างละเก้า
นี่ หมายใส่ลอบกบเฮามื้อนี่ สานี่แหละ วางเว้นยางมาเห็นกบตนลงน้ำอยู่ ใส่ไว้นี่ละมือนี่ ใส่สานี่ไว้จักสองหลัง นี่ละเป็นแปลนนี่ เจ๊หน่อย นี่ก็ขอหน่อยนึง ใส่ไป อย่า โอ้ยตะฟังคือสั่นแท้ อย่างคือภาษาลงนี่ โอ้ย ฟังสั้นฟังสั้น เก็บไปหลังไปสู้นะเดี๋ยวไปใส่ตรงนี้ก่อน หลังสุดท้ายแล้วครับมื้อนี้ หลังสุดท้ายของมื้อนี้แล้ว ได้เงียมาหน่อย ก็ได้ใส่หน่อยหลัง หกหลังคือเก่าหั่นแหละ เดี๋ยวหาหมองเสียบลักแน่นๆก่อนบ่แน่น โอ้ย เสร็จ เรียบร้อย หกหลังคือเก่าครับมื้อนี้ อ่า ถ่ายไปมื้ออื่นเช้า ตัดภาพไปมื้ออื่นเช้าที่เป็นยังไงหมานบ่หมานมาเบิ่งกัน สวัสดีตอนเช้าครับมื้อนี้ครับบาดนี้เฮาก็สิออกมา ยามลอบกบเนาะที่เฮาใส่ไว้ แต่ว่า มื้อคืนนี่ฝนตกบักอย่างคักเลย จักสิบ่ท่วมลอบข่อยเบิดแล้วดอก คือสิบ่มีอีหยังเข้าลอบข่อยดอกมื้อนี้เบิ่งทรง จังใดกะ ไปเก็บไปกู้มาไว้ก่อนเนาะ <laughs> ฝนตกคักโพดคืนนี้ โอ้ย มาเบิ่งหลังแรกก่อนครับ นั่น ข่อยว่าแล้วตัว ตกคักตกแน่หลายน้ำท่วมลอบข่อยมิดอิ่มซิมเลย มันสิมีอิหยังมาถึก เนี่ย ปลายังดิ้นดองแดงดองแดงคือเก่าอยู่นี่ สิล่ะครับคันเฮาใส่ลอบใส่หยังไว้แล้วบัดนี้ฝนตกมา กบมันสิออกหากินทางนอกมันสิบ่เข้า สิบ่มาเลาะหากินไก่มันสิออกกินไก่ ก็สิบ่มีอิหยังมาเข้าเนี่ย เห็นบ่ โอ้ยแย่อยู่ หลังที่สองก็ท่วม หลังที่สองก็ท่วม มิดอิ่มซิม ท่วมคักท่วมแน่ หาบ่เห็นฮอดลอบ <laughs> ตกแต่หัวค่ำพร้อมเนาะฝนเมื่อคืนนี้ ตกปะยางแห้งเลย จนแจ้ง น้ำจนท่วมรอบข่อย มันเสียวหยังมาถือจังสิเออ ไป โอ้ยท่วมจนลอยเลย รอบข่อย เอาอีหยังล่ะอยู่ในนี่บาดที่เนี่ย เออ งูด่างแหพี่น้อง งูเข้ารอบข่อย <laughs> ตายแล้ว มันตายแล้ว มันตายแล้ว มันจมน้ำ เนี่ย น้ำท่วมคอมันเมื่อคืนนี้มันตายแล้วนี่ <laughs> เจิด โอ้ กบกับบ่ได้ยังมีงูเข้าอีกเออ สรุปแล้ว มื้อนี้ ฟ้าวฝนตกแห้งคักโพด น้ำท่วมรอบข่อยเบิดเลย บ่ได้อิหยัง เนี่ยก็ย่างย่างก็คือเก่าอยู่นี่ <laughs> ว่าบ่ได้ก็มีงูด่างแหโตหนึ่งมาติดรอบข่อย ตายแอนแซน น้ำท่วมคอเพิ่นมาถึง กับอีปูโตหนึ่งโตบักใหญ่เห็นบ่ <laughs> โอ้ย เอามาเป็นหยัง ทำมาหากินก็มีหมานแหน่บ่หมานแหน่ล่ะครับ แล้วแต่ธรรมชาติเนาะ จังใดก็ฝาก กดติดตาม ฝากกดไลค์ให้แหน่เด้อ มื้อรุ่นสิ พาไปหาใส่ใหม่ เดี๋ยวอากาศดีๆก่อนจังไปหาใส่รอบ ข่อยออกไต่กบน้ำมูบ่ได้ดอกข่อยตาบ่ค่อยดีเมื่อคืนตามัน เดี๋ยวบ่ค่อยเห็นกบดอก